god rocker นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม กินคนกันนะครับ ก่อนแรกพิมพ์ชื่อครับ god rocker นะครับ ไงว่าไงยูใจเอ้ยใจอ้าวแป๊บเดียวกูก็ตาย มาเล่นกันหน่อยครับ มาครับ อุ้ยเฉียดฉิวอุ้ยอุ้ย นะครับ พอเรากินในพวกนี้เสร็จแล้วเราก็ไปไล่ล่ากินคนกันได้ครับ ให้ตัวใหญ่กว่านะครับ เราถึงจะกินมันได้ครับ อย่างเช่นในตัวนี้ครับ มาอีกทีครับ มาครับ มาใหม่ครับมาใหม่ ไม่ยอมง่ายๆครับ เกมนี้สามารถโหลดได้จากในเน็ตนะครับ ผู้พื้นที่เล็กจัง ผมต้องตัวใหญ่ โอ้ย OLO ครับ โดนไล่บี้ครับ จังหวะนี้ จะรอดไหมไม่รอดครับ มาอีกทีครับ ขี้เกียจเลยนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามนะครับ